พี่มัมเคยกินดารามาแล้วกี่คน
อุ้ยแต่ไม่เอ่ยชื่อได้ป่ะ
อ่าได้ไม่ต้องเอ่ย
กับดารานักแสดงแล้วก็นักร้องนักแสดง
ตัวย่อได้ไหม
ชื่อเล่นต่อเต่า
ต่อเต่า
อีกคนหนึ่งเป็นนักร้องดังเป็นพระเอกหนังด้วยชื่อเล่นอักษรย่อนอหนู
ทุกอย่างพี่มัมอยากได้แบบไหนจัดให้หมด
ก็เยกับบัวเฉย
อะไรนะ
เยกับบัว
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอาลงเลยคุย
<laughs> นางเป็นลายชุยและทุแต่นางลมอุ้มรวยคุยให้เรา
รายการเย็บเก่งซีซั่นสองเป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เพราะมีเนื้อหาที่ไร้สาระและหยาบคาย กูบอกแล้วนะ อย่าให้กูเห็นว่าเม้นด่ากู
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเย็บเก่ง
สวัสดีค่ะ
ผมโทนี่ต้นครับ
สวัสดีค่ะพี่มัมค่ะนายกสมาคมกึ่งสตรีแห่งประเทศไทยค่ะ
พี่มัมถามหน่อยว่าทำไมพี่มัมถึงตัดสินใจบอกรายการเย็บเก่ง
จริงๆแล้วนะพี่อ่ะมีดูครั้งสองดูครั้งสามดูครั้งสี่ติดใจพี่ก็
ดูมานานยังพี่มัม
ดูนานเต็มที่
วันนี้สามารถถามพี่มัมได้เต็มที่ใช่ไหมครับ
อืม
<laughs> ถ้าอันไหนตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบนะครับพี่มัมเข้าสู่คำถามหลักที่แขกรับเชิญทุกคนมาเนี่ยต้องต้องโดนถามพี่มัมเป็นรุกหรือเป็นรับครับ
โอเค รับค่ะ
<laughs> อะไรนะครับ
รับค่ะรับแต่กำเนิดพี่รับตั้งแต่ป สี่
พี่มัมตั้งแต่ป สี่ เลยเหรอ
ทำไมป
พี่มัม
สี่เขาไม่รับกันเหรอ
พี่มัมป สี่ นี่สิบขวบนะพี่มัม
ไม่รับกันเหรอ
พี่มัมถามอย่างนี้ดีกว่าพี่มัมเนี่ยอยู่ในวงการมานานพี่มัมเคยกินดารามาแล้วกี่คน
อุ้ยแต่ไม่เอ่ยชื่อได้ป่ะ
อ่าได้ไม่ต้องเอ่ย
อุ้ยบ้าน่าเกลียดไม่เคย
<laughs>
ไม่เยอะหรอก แต่ความจริงไม่มีใครเคยรู้เลยเดี๋ยวเขาดูคลิปนี้แล้ว
เขาไม่รู้หรอก
กับดารานักแสดงแล้วก็นักร้องนักแสดง
ตัวย่อได้ไหม
อ่าตอนนี้เล่นเล่นบทพ่อแล้ว
เล่นบทพ่อแล้ว
ชื่อเล่นต่อเต่า
ต่อเต่า
อีกคนหนึ่ง
ครับผม
โอ้ยเป็นนักร้องดังเป็นพระเอกหนังด้วยชื่อเล่นอักษรย่อนอหนู
ต่อเต่ากับนอนหนูคนไหนเด็ดกว่ากัน <laughs> ทำไมพี่มาม
โอ้ยต่อเต่า เขาลือกันลั่นเลยว่าต่อเต่าเนี่ยตูมมาก
โอ้ กี่นิ้ว
เก้า
แปดเก้าเลยเหรอ <laughs> เขามีเมียมีลูกยังตอนนี้
มีแล้วค่ะอย่างเดียว
เป็นนักแสดงมากสีหรือน้อยสี
มากสีก็มีน้อยสีก็มี
พี่มัมครับมีไหมวัยรุ่นแบบดาราวัยรุ่นนักร้องวัยรุ่นอย่างเงี้ยมาเสนอให้พี่มัมแบบพี่มัมครับนู่นนี่นั่นมีไหมอันนี้ตอบความจริง
ไม่มีคนมาเสนอหรอกมีแต่พี่เราไปเสนอ
<laughs> แล้วนิสัยส่วนตัวพี่มัมพี่มัมเปย์ไหมครับ
เป
เปย์หนักสุดนี่ขนาดไหน
รถเป็นคันๆใช่ผู้ชายได้รถแล้วก็ไปก็วิ่งตามลงไปวิ่งตามกันตรงถนนตรงนั้นตอนตีสาม้น้ำตาไหลพรากพรากนี่ก็คนหนึ่งตอนนักดนตรีก็คนหนึ่งนักดนตรีนี่ก็พี่ก็เปย์อยู่ด้วยกันเป็นผัวเมียเมียเป็นนักร้องผัวเป็นนักดนตรีดูดีดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้รถยนต์เลยนะพี่มัม โอ รวมๆแล้วนี่เปย์หนุ่มๆผู้ชายไปหมดประมาณเท่าไหร่พี่มัม
ล้านล้าน
เป็นล้านๆเลย พี่มัมผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำพี่มัมผมเชื่อว่าถ้าพี่มัมใช้ตัวนี้ หนุ่มๆติดพี่มัมแน่นอนอันนี้พี่มัมมันพิงค์อันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงมากเพราะว่าทานแล้วเนี่ยหน้าอกใหญ่ทานแล้วลูฟิต <laughs> แล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายอ่ะอันนี้เป็นอาหารเสริมที่เป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์พี่มัมอันนี้ดีมากสาวสองก็ใช้ได้ใช้ดี
ไม่มีเอฟเฟกต์กับ
ไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนมีวางขายในเซเว่นถ้าไม่ปลอดภัยไม่มีขายในเซเว่นอันเนี้ย
มันพิง
ใช่ครับหน้าอกเต่งตึงช่องคลอดก็กระชับแล้วก็
อย่างพี่มีช่องคลอดไหม
เออต้องลืมถามพี่มัมมีช่องคลอดไหม
พี่มีนะไม่รู้พี่เรียกของพี่ว่าเนี่ยคือช่องคลอด
<laughs> และที่สำคัญพี่มัมมันลดกลิ่นช่องคลอดได้ด้วย
อุ้ย
หอมคือใช้แล้วหอมผู้ชายชอบพี่มัมจริง
แค่ แล้วมันจะไปหอมช่องนั้นได้ไหม
<laughs> อาจจะช่วยได้
อ่ะเดี๋ยวกินดูก็ได้
อ่าหรือใครสนใจนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วก็เบอร์โทรนะครับมันพิงดีมาก
นะ
ให้พี่มัมเนี่ยเล่าประสบการณ์ที่พีคที่สุดมาสักหนึ่งเรื่อง
เอาเรื่องนี้ก็แล้วกันเรื่องที่พี่จะเลิกกับผัวคนที่เป็นนักดนตรีเขาเล่นคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดนั้นฉันก็ซื้อให้ด้วยเล่นคีย์บอร์ดจะต้องอยากได้รุ่นนี้พี่ก็ซื้อให้หกหมื่นกว่า
อะ ครับ อ่า โอ้
ตอนพี่อายุยี่สิบต้นน่ะพี่เปย์ขนาดนั้นน่ะ
อ่ะ ทุกอย่างพี่มัมอยากได้แบบไหนจัดให้หมด
ก็เยกับบัวเฉย
อะไรนะ
เยกับบัว
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอาลงเลยคุย
<laughs> นางเป็นลายชุยและทุแต่นางลมอุ้มรวยคุยให้เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
อ๋อเราไป
เราลงอมเลยคุยเราคู
อ๋อเราไป <laughs> นึกว่าเขาลมอุ้มรวยคุยให้พี่มัม
อ่า แต่มันพีคตรงไหนรู้ป่ะ
ยังไงพี่มัม
พีคตอนที่แบบว่าพอมีผู้หญิงเว้ยพี่จับได้เป็นนักศึกษาที่เรียนพาณิชย์ด้วยกันอ่ะพี่ก็ไม่ยอมสิพี่ก็โกรธโกรธทำไงพี่ก็ไปที่ทำงานเขาตอนคืนโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าวันนั้นน่ะพี่ไปถึงพี่ไปดึงปลั๊กคีย์บอร์ดออกเลยกำลังเล่นอยู่อ่ะแล้วพี่ก็กระโดดขึ้นไปบนเวทีแล้วจับคีย์บอร์ดที่ยกออกจากขาตั้ง
ครับ อ่า
ยกขึ้นหัวอย่างเงี้ยแล้วกระโดดลงมาข้างล่างล่างเวทีแล้ววิ่งออกจากร้านที่เขาเล่นอ่ะโอ้ยแล้วรปภวิ่งตามวิ่งไล่จับพี่ขึ้นใหญ่เลยอ่ะ
อ่าอ่า อ๋อเขาคิดว่าพี่หม่ำเขามาขโมยอ่า
ขโมยเออมันก็งงพวกวงก็งงก็วิ่งตามแล้วคนที่กำลังเต้นกำลังอะไรอยู่นั้นก็งงกระโดดขึ้นแท็กซี่นะไปเลยแล้วบอกแท็กซี่ไปเลยพี่ออกรถไปเลยมันวิ่งตามมาไม่ทันแล้วพอมาถึงที่พักเสียงมาเคาะป๊อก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 พี่ก็เปิดประตูก็เป็นมันแต่ว่าข้างหลังมันอ่ะมีตำรวจอีกสองคนเปิดครับเปิดพอเปิดประตูมาตำรวจบอกอ้าวคุณมัมฉันซื้อให้เพราะฉะนั้นคีย์บอร์ดอันนี้ก็เป็นของพี่พี่ไปเอาของของพี่คืนพี่ผิดด้วยเหรอคืนก็ไปเถอะครับแล้วมันผิดยังไงนั่นมันของฉันฉันซื้อฉันไม่ผิดคืนก็ไปเถอะครับอย่าให้ผมต้องจับเลย
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่า อ่า อืม อ่า อืม อืม
ถ้าไม่คืนผมจะจับก็เลยต้องคืนนี่คือเหตุการณ์ที่พีคมากพี่ก็เสียใจเว้ยใจพี่ก็ฆ่าตัวตายพี่ก็เอาส้อมอ่ะ นี่
อื้อหือ
ตรงข้อมือแล้วกรีด
โอ้ย
นี่
โอ้โหพี่มัม
เป็นแผลเป็นอยู่ไม่พอไม่หยุดแค่นั้นแล้วพี่เข้าไปห้องน้ำก็มองซ้ายมองขวาพี่ก็เห็นยาสระผมพี่ก็กระดกเลยอยากจะตายไปจากโลกนี้เพราะไอ้นี่
โอ้ย หลังจากนั้นแล้วพี่มัมก็ไม่คิดจะฆ่าตัวตายอีกเลยว่า
ไม่ไม่คิดเลย
ช่วงสารเย็บ
จะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับ
ค่ะ
ให้พี่มัมสารภาพบาป บาปที่พี่มัมเคยทำแล้วรู้สึกผิดที่สุดในชีวิต
นี่เป็นเรื่องกับแม่ พี่เนี่ยทำผิดกับแม่ครั้งหนึ่งครั้งยิ่งใหญ่เลยตอน
ครับ
คือพี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพี่เล่นพี่มาติดการพนันนะอยู่พักหนึ่งทีนี้เราก็เล่นไปเพราะว่าเล่นด้วยเงินของเราเองยิงพยองว่ายังไงฉันก็เล่นด้วยเงินฉันเองแม่ก็เตือนแม่ก็เตือนก็เถียงแม่แม่ก็เป็นห่วงว่าเล่นนะมันไม่เจริญหรอกมันก็ไม่ยอมเลิกมีวันหนึ่งพลาดไงเล่นขนาดวางรถวางรถเบนซ์ในบ่อนเลยมันก็ไม่ได้คืน
อ่า โอ้ ครับ
พี่เล่นไปก็เสีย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 ก็ไม่ได้คืนกลับบ้านมาไม่มีรถต้น
โห
แม่ตื่นมาเนี่ยรถมันต้องจอดอยู่หน้าบ้านใช่ไหมแม่มาเคาะห้องทุบห้องเลยอะออกมาออกมาประตู
ครับ ครับ
อุ้ยดังดังมากอะถ้าเป็นเราทุบเนี่ยคงเจ็บมากอะ
ครับ
ไม่ออกแม่ก็ทุบแม่ทุบจนแม่ร้องไห้ไปด้วยทุบไปด้วยทุบไปด้วยร้องไห้ไปด้วยจะออกไม่ออกออกไม่ออกก็ไม่ออกก็ไม่ออกใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเสียงทุบมันเปลี่ยนไปเป็นหัวโขก
โอ้
ไม่โขกที่ประตูแล้วนะ
ครับ
ย้ายไปข้างๆ
โอ
ห้องอะไปโขก๊ปูนซีเมนต์อะให้แม่หยุดแล้วก้มลงกราบแทบเท้าเลยแล้วก็ร้องไห้แบบแม่ก็ร้องไห้ไปด้วยเราก็ร้องไห้ไปด้วยเสียใจมากพี่ก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าไม่เล่นแล้วเราเลิกแล้วเราเป็นคนดีแล้วให้น้องเห็น
ย ครับ ครับ ครับผม อื
ให้พี่เห็นให้ญาติพี่น้องได้เห็นด้วยว่าต้องทำเยอะมากอะ
ม ครับผม
ซึ่งกว่าจะกลับมาปกติแล้วก็ทุกคนยอมรับได้เป็นปกติอะใช้เวลาสิบปี
ใกล้จบรายการแล้ว อย่าลืมพี่มัมตัวเนี้ยนี่มันพิงนะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปทดลองดูช่องคลอดพี่จะได้ฟิตแล้วก็จะได้หอม
หอมอ่ะแล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายแล้วหน้าอกนี่ก็เต่งตึงพี่มัมดีมาก
โอ
ใค้รๆเขาก็ใช้กันนะครับ
ย
มันฟินหาซื้อได้นะครับ
โอ้เหรอ
อีตอแหล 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 อีตอแหล